ฝนทำให้ข้าวของเราสวยงาม Nanomax ช่วยให้ดินและน้ำซึมซับได้ดี และปลาและกบก็กลับมา
อยู่กับ Nanomax อยู่กับบ้านเฮานี่ล่ะ บ่ต้องไปไสกะรวย อยู่บ้านเฮานี่แหละ สุขสุดๆ แล้วหลานเอ้ย มี Nanomax นากะเขียว ข้าวกะงาม อิ่มใจแล้วเด้อ
พ่นบางๆ จักหน่อย
ให้นาได้กินของดีเด้อล่ะ
Nanomax นี่คือแม่นพ่นง่ายคักแท้
Nanomax ของแท้ของดีเด้อ
บ่ฮู้ดอกลุง แต่เห็นผลไวแท้เด้
ปีใหม่ลูกหลานกลับมาบ้านเบิดแล้วบ่ล่ะ มา มา พักก่อนเด้อ
ลุงคำ คำ Nanomax มันคือหยังลุง
ของดีเด้อล่ะ ใส่นาแล้วข้าวงามบ่เมื่อยคือเก่าเด้ ใช้ชีวิตให้เรียบง่าย อยู่กับ Nanomax นะหลานเอ้ย ทุกอย่างจะดีเอง ทุกอย่างมันเริ่มจาก Nanomax นี่ละ มันกำลังพาประเทศเฮาดีขึ้นทั้งหมู่บ้านเด้อ นี่ละ Nanomax พลังใหม่ของ NRC ซื้อ Nanomax มีของแถมดีคักเด้อ
บอกตามตรงครับลุง
โตนี้คุ้มหลาย
โปรดีๆ แบบนี้บ่ได้มีทุกมื้อเด้อ
ได้ของคืน คุ้มโคตรๆ ขายก็ง่าย กำไรก็หลาย เอาไปต่อยอดในนาก็ได้อีกเด้